สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ทุกๆท่าน เจอกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ได้นำพระมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ติชมกันอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ มาดูกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับ พระปางเปิดโลกนะครับ นำมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ติชมกันอีกนะครับว่าจะเป็นพระแท้ หรือพระไม่แท้ยังไงนะครับ มาดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ EP ที่ 41 แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมทางช่องพระย่อยบ้านบ้าน Channel นะครับ อาจจะมีพระที่เป็นที่รู้จักบ้างนะครับ ไม่เป็นที่รู้จักบ้าง แต่อยากจะทำคลิปนะครับ ลงให้พี่ๆเพื่อนๆได้ติชมกันนะครับ ว่าพระที่ เก็บสะสมไว้นะครับ เป็นพระแท้หรือพระไม่แท้ยังไงนะครับ หรือถ้าเป็นพระแท้นะครับในพระในแต่ละคลิป มีราคาเล่นเช่าหากันไหมนะครับ ราคาอยู่ที่ราคาประมาณเท่าไหร่ ก็ให้คำแนะนำติชมกันเข้ามาได้นะครับ ทุกๆท่าน และขอบคุณนะครับทุกๆคอมเมนต์นะครับ ที่ได้คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้มาดูกันนะครับ พระปางเปิดโลกนะครับ เคยได้ยินได้ฟังนะครับใน YouTube เขาบอกว่าเป็นพระที่เป็นปางประจำ คนวันพฤหัสนะครับ จะดี ด้านไหนบ้างนะครับ ท่านใดที่มีความรู้ก็ให้คำแนะนำกันเข้ามาได้นะครับ พุทธคุณเด่น ทางด้านไหนนะครับ มาดูกันนะครับ สำหรับพระปางเปิดโลก คลิปวันนี้นะครับ จะแท้ไม่แท้ยังไงก็คอมเมนต์ให้ความรู้กันเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ สำหรับทุกๆท่านนะครับที่ได้เข้ามาชมทางช่องพระย่อยบ้านบ้าน Channel นะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับ สำหรับพระนะครับปางเปิดโลกนะครับ จัดสร้าง ที่ไหน จัดสร้างปีอะไรนะครับ ท่านใดที่มีข้อมูลก็คอมเมนต์ให้ความรู้กันเข้ามาได้นะครับ หรือว่าพระลักษณะอย่างที่ลงในคลิปนะครับ พระองค์นี้นะครับ จัดสร้างที่วัดไหนนะครับ จัดสร้างปีอะไรนะครับ ท่านใดที่รู้ก็บอกกันมาได้นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นพระใหม่นะครับ หรือว่าเป็นพระเก่านะครับ ท่านใดที่ทราบก็ แนะนำกันเข้ามานะครับ ตั้งแต่เก็บสะสมพระ เครื่องมานะครับ พระปางนี้มีองค์เดียวนะครับ เพิ่งจะเจอองค์เดียวนะครับ เพราะพระที่ได้ทำคลิปนะครับ ในแต่ละคลิป ไม่ได้เกิดจากการเช่าหาอะไรนะครับ ได้มาจาก ผู้หลักผู้ใหญ่ให้มาบ้างนะครับ พี่ๆเพื่อนๆให้มาบ้างนะครับก็เก็บสะสมไว้นะครับ สำหรับพระองค์นี้นะครับ คนเฒ่าคนแก่ให้มานะครับ ก็ตั้งแต่เก็บสะสมไว้ก็เพิ่งจะ เจอ องค์เดียวนะครับ ที่มีอยู่นะครับ พระปางเปิดโลก แต่อยากทราบว่าแท้ไหมนะครับ จัดสร้างที่วัดอะไรนะครับ ปีเท่าไหร่นะครับ จะเป็นพระกรุพระเก่าหรือว่าพระใหม่ยังไง ท่านใดที่ทราบที่ได้เข้ามาชมคลิปแล้วก็ให้คำแนะนำติชมเข้ามาได้นะครับ หากถูกใจนะครับ ทุกๆคลิปที่ได้ทำลงไปนะครับ ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ จะได้นำพระที่เก็บสะสมไว้มาทำคลิปลงให้พี่ๆเพื่อนๆได้ติชมกันอีกนะครับ ว่าพระที่ได้ทำคลิปลงไปนะครับ ในแต่ละคลิป จะเป็นพระแท้หรือพระไม่แท้ยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูที่ใต้ฐานนะครับ พระกันบ้างนะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ ทุกๆคอมเมนต์นะครับ ที่คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ บางครั้งก็ไม่ได้ตอบกลับนะครับ ก็ต้องขออภัยพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับ ทุกๆท่าน และมีบางคอมเมนต์นะครับ ไถ่ถามกันมาว่าราคาเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ตอบไม่ได้จริงๆนะครับ ไม่รู้ว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็พยายามถามพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ว่าพระที่ได้ทำลงไปในแต่ละคลิป มีราคาเล่นเช่าหากันไหมนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ เพราะว่าพระที่ได้ทำลงคลิปไปในแต่ละคลิปนะครับ ไม่ได้เกิดจากการเช่าหา แต่เกิดจากการสะสม จากพี่ๆเพื่อนๆให้มาบ้างนะครับ ปู่ย่าตายายให้มาบ้างนะครับ แต่ไม่ทราบว่าเป็นพระแท้หรือพระไม่แท้ยังไงนะครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ให้มาบ้าง บางท่านก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ว่าราคาเท่าไหร่ อันนี้ก็ตอบไม่ได้ก็ต้องขออภัยพี่ๆเพื่อนๆที่ได้ถามกันมาด้วยนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ สำหรับ พระปางเปิดโลกนะครับ ตั้งแต่เก็บสะสมพระมานะครับ เพิ่งจะเจอนะครับ องค์เดียวนะครับ คือองค์นี้นะครับ แต่ไม่ทราบว่าเป็นพระกรุหรือว่าพระใหม่ยังไงนะครับ หรือว่าพระเก่ายังไงนะครับ ท่านใดที่ทราบนะครับ ก็ บอกกล่าวกันมาได้นะครับ ทุกๆท่านยินดีรับฟังนะครับ ทั้งที่บอกว่าแท้และไม่แท้ ทั้งที่บอกว่าไม่ใช่พระกรุเป็นพระใหม่ทำขึ้นมาใหม่ ก็ยินดีรับฟังทุกๆคอมเมนต์นะครับ สำหรับพระองค์นี้นะครับ ชอบ ในรูปลักษณ์ของพระ เพราะตั้งแต่เก็บสะสมพระมานะครับ เพิ่งจะมีองค์เดียวนะครับ แค่องค์นี้นะครับ คนเฒ่าคนแก่ให้มานะครับ แต่ไม่ทราบว่าจะแท้หรือ เป็นพระแท้ไหมนะครับ หรือว่าพระกรุหรือว่าพระใหม่ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากอีกครั้งนะครับหากถูกใจนะครับ ทุกๆคลิปที่ได้ทำลงไปนะครับ ฝากพี่ๆเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ จะได้ทำคลิปนำพระมาลงให้พี่ๆเพื่อนๆได้ติชมกันอีก ในคลิปต่อๆไปนะครับ พยายามให้ดูกันนะครับทุกๆมุมนะครับขององค์พระนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมทางช่องพระย่อยบ้านบ้าน Channel นะครับและขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ที่คอมเมนต์กันเข้ามานะครับแล้วเจอกันในคลิปใหม่ต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่าน สวัสดีนะครับขอบคุณ